สวัสดีค่ะ เทวิกาเรียกทรัพย์นะคะ วันนี้ขอเช็คพลังงานดวงนะคะ ราศี มังกร ราศีธนู ราศีพฤศจิก ราศีสิงห์นะคะอ่าสี่ราศีนี้นะคะ ดวงของคุณมีเกณฑ์จะไปในทิศทางไหนบ้างคะนะคะ ตั้งจิตดีๆนะ ดวงจะเป็นยังไงบ้างเนาะนะคะอ่าสำหรับคนที่ผ่านเข้ามานะคะ ขอเช็คพลังงานดวงนะคะ ขอสามใบนะว่า ดวงคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เปิดปังในด้านไหนบ้างจ๊ะ เด่นมากเลยเรื่องของการงาน นะคะ งานนะคะ งานที่ทำอยู่นะคะ หัวหน้าจะรักจะปลื้มมากๆเลยในช่วงนี้นะคะอ่าสิ่งไหนที่เคยทำไว้อะค่ะ คิดว่าไม่มีใครมองเห็นนะคะ มีแต่คนจ้องทำร้าย มาวันนี้นะคะ หัวหน้าคนรักคนสนิทคนรอบข้างมองเห็นค่ะ
Wow.
นะคะ มองเห็นพลังในตัว มองเห็นสิ่งเก่งในตัวที่ไม่เคยแสดงออกนะคะอ่ะเป็นคนเก่งนะ เรื่องของการงานทะเยอทะยานเป็นคนที่ทำงานเก่ง นะ ไม่เลียแข้งเลียขาเจ้านายอะนะคะอ่า ช่วงนี้นะคะ อยากบอกว่าช่วงนี้เด่นดังในหน้าที่ของการงานนะคะอ่ามีเกณฑ์การปรับตำแหน่งนะคะ ปรับเงินเดือนนะคะ มีการโยกย้ายนะ สิ่งทำงานอยู่นะ มีเกณฑ์การโยกย้าย มีคนรับคนเพิ่ม มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงแล้วดีค่ะนะคะ เพราะคุณจะเป็นคนที่ที่หนึ่ง number one ในใจเลยค่ะนะคะ เวลาเขาจะมองเขาจะมองคุณเป็นคนแรก นะคะ คุณสามารถออกสิทธิ์ออกเสียงได้เลยนะตอนนี้นะคะ ถ้าใครที่ทำงานอยู่นะคะ ก่อนหน้านี้คือตัวน้อยเหลือนิดเดียว นะคะ บอกเลยช่วงนี้พูดได้ นะ พูดได้เป็นเดอะสตาร์เป็นดาว พูดได้นะ ช่วงนี้อยากพูดอะไรกับหัวหน้าพูดเลย อยากต่อรองอะไรต่อรองเลย เงินเดือนไม่ขึ้นเหรอ พูดเลย ปรับเปลี่ยนโยกย้ายเหรอ พูดเลยนะคะ อืม ความรักนะคะ ความรักความคิด ความนึกคิดอารมณ์ของตัวเอง ทำไมคะ เรื่องของหน้าที่การงานก็กลัวเหลือเกินกลัวการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะไม่ดี มันจะพัง มันจะโดนเลเยอท์ออก ไม่ต้องกลัวค่ะ เปลี่ยนแปลงครั้งนี้คือดีค่ะนะคะทำให้คุณจากอยู่ในที่มืดนะคะ มาอยู่ที่แสงสว่างดีไหมคะแบบนี้ อันนี้คือเปลี่ยนแปลงแล้วดีนะ ในเรื่องของความรักช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่าเกณฑ์ความรักนะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะชอบหาเรื่องคนรักอยู่ล่ำไปอันนี้ฝากหน่อยนะคะฝากหน่อยค่ะปากกับใจให้ตรงกันรักบอกว่ารักค่ะนะคะอ่ารักเขาบอกว่ารักเขาค่ะนะอย่าปากดีปากเก่งนะอารมณ์ขี้งอนขี้เครียดนะอารมณ์นี่ขึ้นขึ้นลงลงนะคะเป็นไบโพล่าวันนี้ดีพรุ่งนี้ร้ายวันนี้บอกรักพรุ่งนี้ด่าค่ะนะคะปากกับใจให้ตรงกันค่ะไม่งั้นเดี๋ยวคอเบี้ยวนะปากกับใจให้ตรงกันนะคะอ่าดวง คุณถือว่าดีนะ ไพ่พระสังฆราชขึ้นมาเลย The Hierophant ว้าว ดวงตาเห็นธรรมช่วงนี้ใครที่ อยากไปทำบุญไปทำเลยนะคะนะบุญที่เคยทำกับพ่อกับแม่ทำบุญทำทานกับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า จะก่อเกิดนะคะจะช่วยเหลือคุณบุญนำพาค่ะบุญนะคะที่ส่งคุณนะคะช่วงนี้บอกเลยว่างานนะคะประสบความสำเร็จอยากเป็นหัวหน้างานใช่ไหมคะอยากเปลี่ยนแปลงอยากเป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นค่ะ พูดได้เลย พูดได้เลยนะคะช่วงนี้นะอ่ะจะมีออร่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือหนุนนำหนุนดวง อยู่กันห้าคนนะคะ คนอื่นโดนไล่ออกคุณไม่โดนนะ เออ เอาสิ ดวงจะแรงขนาดไหนคุณเป็นคนแบบลูกพระเป็นลูกพระเป็นลูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเกิดดวงตาเห็นธรรมนะไปไหนคนก็กลัวนะคะคนก็กลัวผีก็กลัวนะคะคนคนนี้คือตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะเป็นลูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นลูกเทวดามาเกิดนะคะช่วงนี้บอกเลยอย่าห่างบุญห่างทานยิ่งทำยิ่งพุ่งยิ่งทำยิ่งรวยนะคะประสบความสำเร็จเด่นในเรื่องของการงานนะคะอ่าช่วงนี้อยากค้าขายหรือทำอะไรทำได้เลยนะช่วงนี้ดวงดาวมันเปิดให้มันมีแสงสว่างมันมีออร่าในตัว energy ทำอะไรได้หมดเลยค่ะนะช่วงนี้คนจะนับหน้าถือตาจะประสบความสำเร็จนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามค่ะ
ฝากกดติดตามคลิป กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาลงคลิปจะได้ดูด้วยกัน เปิดดวงการเงิน การงาน ความรักดูฟรี เทวิกาเรียกทรัพย์ค่ะ